ทำไมการลดน้ำหนักกับคุณหมอลูกหนูถึงแตกต่าง โปรแกรม Signature Slim ไม่ได้เป็นการทานยาลดน้ำหนักนะคะ
2 อาทิตย์ก็ลดไปโลครึ่ง มันไม่เหมือนแบบเรากินยาลดความอ้วนนะ อันนั้นกดประสาทปากจะแห้ง น่าจะสู้ อารมณ์มันก็จะแบบปรี๊ด
ถ้าเราไปเสียตังค่ายาลดน้ำหนักแล้วมันก็โยโย่นู่นนี่นะ อันนี้มันอาจจะแพงกว่ากันหน่อยแต่ว่ามันตอบโจทย์อะพุงยุบไปเยอะมาก
Signature Slim ของเรานะคะ จะเป็นการออกแบบการลดน้ำหนักเฉพาะบุคคล เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
คุณหมอก็จะช่วยออกแบบวิธีเฉพาะบุคคลให้ค่ะว่าเราเหมาะกับอะไร
เป็นโปรแกรมที่ลดได้จริง แล้วก็ลดได้ไวนะคะ
น้ำหนักอะลงไปประมาณเกือบ2โลกางเกงเอว30ตอนนี้เอว28สัดส่วนเล็กลงทุกสัดส่วน
Signature Slim love มากค่ะ
Signature Slim 2 เดือนเราลดไป 5 กิโล มาที่นี่เราไม่ผิดหวังอะ
คุณหมอลูกหนูนี่สุดยอดเลย
ใครที่อยากที่จะเข้ามาพบปรึกษาหมอที่คลินิกก็พบกันได้ที่ Doctor Looknuu Liposuction and Weight Loss Center แล้วพบกันที่คลินิกนะคะ